น้องครับ มาเก็บผักเสียนซอยแน่มันหลายโพดเดี๋ยวเก็บแปลงนอกก่อนครับเราสิไปเก็บแปลงใน มื้อนี้สิขั้นสมผักเสียนสู้พี่น้องกินครับ เป็นผักเสียนที่ผม ปลูกไว้แปลงนี้ปลูกไว้ครับ อาจารย์ผมเป็นคนปลูกไว้แปลงนี้แต่ว่าสองแปลงข้างในนี่ใส่วิธีบ้านครับอันนี้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับ แต่บ่ถอนออกพี่น้อง บ่ถอนออกเพราะหยังเพราะว่าเอ่อ ให้มันปรุงกินไปเรื่อยๆครับ นี่ตัวนี้มัน นอกนอกพื้นที่
ผักเสียนงาม งามคือคนปลูกเนาะออกคม
อืม แม่น
<laughs>
ให้เป็นไทยพี่น้อง
ปลูกหยังก็งามหมดเนาะเจ้า
อืม
ยายเนี่ยปลูกตายหมดว่ะ
ต้องเลือกเอาพี่น้องครับต้องเลือกเอา เลือกเอา มืด โอ้ ยอดงามหลายพี่น้อง ยอดงามหลาย ใส่สิเท่หลายเลย
<laughs>
ยอดงามหลาย
อยากหยอกนะ
มาพี่น้องมาเก็บซอยนะห้วยโอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงในครับสิไปเก็บแปลงในเด้อ เดี๋ยวสิมาเก็บอีกอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงในก่อน แปลงในก่อน เอาบ่เอานี่บ่เอา โอ้งามไหล เด้พี่ พี่น้องครับเดี๋ยวไปเก็บแปลงพุ่นครับ สีเลี่ยมไปอยู่นี่นี่นี่ก็เลี่ยมไป เดี๋ยวมัน ขันว่าเด็ด แปลงนี่คือ อ่า เขาใส่วิธีปลูกเอาครับ เพาะ เพาะมันเกิด เป็นเบี้ยแล้วก็มาปลูกเอา แล้วก็สีใส่เวลา ในกินโดนครับพี่น้องในกินโดนอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็สิโป่งเรื่อยๆโป่งเรื่อยๆส่วนแปลงพี่ครับ อันนี้แปลงนี่ก็ เดี๋ยวให้มันใหญ่ขึ้นแปลงนี้เพื่อถอนครับแปลงนี้แปลงนี้ก็ ย้อนออกมาครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เอา วานขึ้นกัน เดี๋ยวสีถอนแปลงนี้ครับสีลูกแปลงนี้
ปาดนานเห็นตางามครับ
นี่ครับ หอมมีแห้งครับถือกินก็เสียพี่น้อง พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี่แหละครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันกติเก็บจนเต็มกะละมังหมดละ อยู่ดีไม่แห้งสุขุมก้น ความเจ็บจะสลายความไข่ยสมีพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน อันนี้ต้นหมาหน่อยคนพี่น้อง หมาหน่อยไอ้เนื้อไปแล้ว บ๊ายบายครับ
เอามาถ่ายสิเก็บให้แล้วแล้วเก็บต่อไหม
อืมเพิ่นอยากเก็บครับพี่น้องอ๋อเพิ่นอยากทายโอ้ยเนาะ หิวแสงบ่อีนั่งนี่ <laughs> เรียกกองดากมาทางพี่เด้อ